วิดีโอนี้นะคะ ของขวัญจากจักรวาลนะคะ มีของขวัญใดจากจักรวาลช่วงนี้ มีของขวัญใดจากจักรวาลช่วงนี้ จากพลังงานหน้าไพ่ของขวัญใดจากจักรวาล มองเห็นถึงพลังงานที่มองว่า ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับพลังงานเนาะที่มีเซนส์แรงขึ้น รู้เห็นเข้าใจหมดแหละ อยู่ที่ว่าจะพูดหรือเปล่า จะแสดงออกมาหรือไม่นะคะ คือเป็นพลังงานที่เหมือนอยู่ในสังคมอย่างระมัดระวังเข้าอกเข้าใจนะ แล้วก็บางทีก็เลือกที่จะหรือ มันอาจจะควรเป็นในรูปแบบนั้นก็คือ ปิดหูปิดตาหรือว่า ไม่อยากจะสนใจใส่ใจ ซึ่งมองว่าเป็นไปในลักษณะที่ ไม่ได้ปิดหูปิดตา ปกปิดในเรื่องของความผิด แต่เป็นในลักษณะที่เหมือนมองคนออก นะคะ มีเซนส์แรง รู้ว่า ใครมีเจตนาในลักษณะไหนประมาณนี้ค่ะนะเป็นพลังงานที่เห็นถึงพลังงานของความซื่อสัตย์ด้วยไม่ว่า จะเจออะไรก็ตามนะคะ มองว่าพลังงานความซื่อสัตย์ความจริงใจนะคะ เหมือนยังคงอยู่เสมอ และคุณน่ะอาจจะได้รับของขวัญนี้อาจจะมีใครสักคนเป็นสัตว์เลี้ยงหรือการพบเจอผู้คนที่จะมีโอกาสนะคะ ได้เจอลักษณะเนี้ยนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์ความจริงใจ นะคะ ต่อให้คุณเจอคนที่อาจจะในทางตรงกันข้ามอย่างไรก็ตาม ในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะถูกลายล้อมหรือถูกเคียงคู่ไปด้วยคนที่มีพลังงานที่ซื่อสัตย์จริงใจอยู่ดีนะคะ หรือพลังงานเนี้ย จะอยู่คอยคุ้มกันคุณนะคะ ด้วยความเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ พลังงานเนี้ยจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ มีพลังงานของความมีเสน่ห์ความมีไฟนะที่มองว่าช่วงนี้คุณอาจจะร้อนแรงนะคะ ร้อนแรงที่ว่าเนี่ยอาจจะด้วยพลังงานขับเคลื่อนสูงนะคะ อาจจะแบบทำอะไรที่ดูเด็ดขาดชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นถึงทักษะความรู้ความสามารถที่คุณอาจจะเหมือน รู้สึกว่า เราอาจจะมีกึ๋นมากขึ้น หรือว่าสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทฝึกปรือทำมาโดยตลอดเนี่ย ตอนนี้มันเห็นผลละ นะคะ มันเห็นผลคุณสามารถที่จะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม มองอีกแง่หนึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโอกาสของคุณนะคะ ที่คุณจะได้เฉิดฉายมีเสน่ห์ดึงดูด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม พลังงานเห็นถึงความโชติช่วงชัชวาลนะ ความรุ่งเรืองนะคะ ที่อาจจะเป็นช่วงที่ คุณจะได้แบบเหมือนมีไฟอะนะคะ มีไฟมีแสงสว่างในตัวเองอย่างเด่นชัด และมองว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ คือมันยืนยงอะเพราะว่าเกิดจากศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เกิดจากความทุ่มเท เกิดจากการทำบางอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ พลังงานที่เหมือนกับอาจจะเป็นช่วงโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ รับอาจจะเป็นการได้เรียนรู้นะคะ สัญญาณบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับธรรมะเนาะ หลักธรรมหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมศีลธรรม ที่อาจจะเข้ามาเตือนใจเตือนสตินะคะ หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องอะค่ะ กับในเรื่องของศาสนาเนี่ย คุณอาจจะ น่าจะทำอะไรได้ดีในเรื่องนี้อะค่ะ เกี่ยวข้องกับศาสนาเนาะ อาจจะมีโอกาสก็ได้ค่ะนะคะ เหมือนเป็นโอกาสที่ถูกเสนอมาให้ได้ไปเที่ยววัดหรือไปเดินสายทำบุญ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นโอกาสที่เหมือน อาจจะสิ่งที่คุณเคยไปสวดมนต์ขอพรนะคะ นะ อาจจะกำลังได้ผล นะคะ มองว่าพลังงานที่เหมือนอาจจะมีสิ่งที่เข้ามาเตือนสติหรือทำให้คุณตระหนักรู้ได้นะคะว่าบางครั้งเนี่ย เงินตรานั้นโอเคแหละสำคัญเราปฏิเสธไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามเราจะต้องรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมอะค่ะ คือเหมือนเป็นพลังงานที่มีคุณความดีเนาะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ มัน ล่อตาล่อใจนะ อาจจะเป็นสัญญาบางอย่างหรือสิ่งที่เข้ามาผูกมัด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสิ่งที่เป็นเหมือนคุณความดีนะ ความบริสุทธิ์ใจหรือพลังงานดีๆ ที่อาจจะเป็นเส้นทางนะคะ ให้คุณได้เลือก นี่อาจจะเป็นการทดสอบนะคะ เป็นของขวัญที่อาจจะเข้ามาทดสอบว่า คุณความดีที่คุณมีมาโดยตลอดเนี่ยนะคะ คุณยังคงรักษาไว้ไหมนะคะ หรือคุณจะ นำมาใช้ในลักษณะใดนะคะ หรือพลังงานที่เชื่อมโยงกันอย่างที่บอกไปนะว่า มีความเกี่ยวโยงนะคะกับศาสนาธรรมะต่างๆ หรือสิ่งที่คุณได้ขอพรไปอะค่ะกำลังจะสำเร็จลุล่วงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหมือนสิ่งที่ เข้ามาเป็นบททดสอบได้ด้วยนะคะ หรือว่าพลังงานที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจนะคะว่าบางครั้งเนี่ย เงินตราเนาะหรือวัตถุบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะ มีอิทธิพลนะคะ กับบางเรื่องได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแน่นอนมีพลังงานในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรมบางอย่างขึ้นมาอาจจะให้ต้องเลือกนะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้การปรับสมดุลสำคัญ คุณจะเห็นว่าเป็นพลังงานที่เหมือนเป็นของขวัญอันล้ำค่า เพื่อให้เราได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับชีวิตนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพลังต่างๆเนาะ เป็นพลังงานที่จำเป็นสำคัญนะคะ และพลังงานของการมองว่าอาจจะได้มีโอกาสนะคะ สิ่งที่ เหมือน อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนบางครั้งชีวิตก็อยากจะได้ความอบอุ่นและความจริงใจอย่างแท้จริงอะนะคะ คือเห็นถึงพลังงานของเด็กๆเนาะ พลังงานของ บรรยากาศนะคะ ที่บางครั้งเนี่ย อาจจะได้พบเจอผู้คนนะคะ หรือพลังงานที่รู้สึกว่า มันดูเบาสบายดีอะ มันดูอบอุ่นจริงๆ มันดูเหมือน ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะ นะคะ ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ รู้สึกถึงพลังงานที่จริงใจ พลังงานไร้เดียงสานะคะ พลังงานที่เหมือนกับ คุณรู้สึกชีวิตมันชิลมากขึ้น หรือได้รับบรรยากาศหรือพบเจอ บางคนอาจจะเป็นเด็กๆก็ได้ค่ะ โอกาสที่ได้พบเจอนะคะ หรือคนที่อาจจะดูมีพลังงานดูใสๆ พลังงานที่ไร้เดียงสาที่เข้ามานะคะ และมองว่ารวมไปถึงพลังงานที่คุณอาจจะได้เหมือนโอกาสในการรับรู้เกี่ยวกับตัวเองอะนะคะว่า บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราแบกอะเราเหนื่อย เรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะ เกินกำลังเรานะคะ คุณอาจจะได้รับพลังงานที่รู้สึกว่า ลองมองใหม่สิ จริงๆแล้วบางเรื่องเนี่ย เราอะตึงไปเองหรือเปล่า หรือ บางเรื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ เอาเป็นเอาตายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ถ้าเราพอจะยืดหยุ่นหรือเราพอที่จะหันไปพิจารณาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จริงๆมันอาจจะไม่ได้ตึงขนาดนั้นก็ได้นะ มันน่าจะเป็นพลังงานที่สามารถ ปรับจูนนะคะ หรือเข้าอกเข้าใจนะคะ หรือว่าเหมือนเป็นพลังงานที่ให้ลองมองใหม่อะค่ะว่าบางทีสิ่งที่เราแบกหรือสิ่งที่เรารู้สึกตึงเกินไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีหนทางปรับแก้นะคะ หรือช่องทางบางอย่างนะที่ทำให้คุณได้เห็นว่า จริงๆอะมันก็ไม่ได้ ยากจนเกินไปนะ หรือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ เราจะไม่สามารถรับมือได้ นะคะ